สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้จะพา ทุกท่านนะคะไป เดินทางสู่จังหวัดเลย ตอนนี้ใกล้หน้าหนาวใกล้หมดหน้าหนาวแล้วนะคะ เราก็จะไปดู ภูมิประเทศสวยๆของจังหวัดเลยนะคะ ไม่ต้องไปไกลเลยใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ ไปดูว่า ฟ้าสวยเมฆงามอยู่ที่เมืองเลยนะคะ
ที่เพื่อนๆเห็นนี้ตรงถนนสายไหนครับเนี่ย
ช่วง เราจะช่วงออกจากภูกระดึงนะคะ
ที่เราไป
จะเข้าเมืองเลยแล้ว นะคะ
ทิวทัศน์
เป็นทางตัดใหม่ด้วย
สวยงามมาก
วันนี้เราจะพุ่งตรงไปที่ นาแห้วนะคะ เราจะไปที่อำเภอนาแห้ว สุดแดนของระหว่างจังหวัดเลยนะคะ กับ จังหวัด
ภาคเหนือ
ใกล้เคียงทางภาคเหนือนะคะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศ ก็ยังเป็นเส้นทางตัดใหม่ จากภูกระดึงไปภูเรือแล้วก็ดิ่งไปที่นาแห้วเลยนะคะ ตรงนี้เป็น ทางตัดใหม่ ย่นระยะทางการเดินทางได้พอสมควร แล้วก็มีวิวสวยๆข้างทางนะคะ ภูเขานี่จะมีทุกจุด คลิปนี้นะคะ ต่อไปก็จะมี คลิปที่เราจะพาท่านไปเที่ยวใกล้ๆ ส่วนของอำเภอนาแห้วอีกหลายแห่งนะคะ ชายแดนกับลาวก็มี นะคะ ใกล้ๆกันสามารถจะตะโกนหากันได้ ตอนนี้เราเดินทางไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูวิวข้างทางสวยๆไปก่อน เมฆสวยมากนะคะ
อากาศดี
อากาศดีมากๆเลย
ท้องฟ้าแจ่มใส
แดดไม่จัดมากนะคะ
รถก็ไม่เยอะเนาะ
เรียกฟ้าโปร่งเนาะ เป็นทางสายใหม่ที่เดินทางสะดวกนะคะ เดินทางสะดวก เป็นเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ที่สามารถจะไม่ต้องเข้าสู่จังหวัดเลยเลยนะคะ สามารถจะไปนาแห้วได้เลย ปกตินาแห้วกับเมืองเลยเนี่ยเขาห่างกันประมาณเกือบ70 กิโลเมตร แต่ตอนนี้เราจะย่นระยะทาง ไม่เข้าเมืองเลยนะคะ ตัดผ่านภูกระดึงไปภูเรือแล้วก็ขึ้นนาแห้วเลย
ลักษณะภูมิประเทศเหมือนภาคเหนือเลย
เหมือนกันเลยค่ะ
ไม่จำ
ไม่ต้องไปทางนู้นเลย มันใกล้ๆกัน แล้วก็เชื่อมพิษณุโลกด้วย
เพื่อนๆชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ
สองข้างทางก็จะมี ร้านมีรถตอนนี้เราเริ่มจะเข้าในตลาดผ่านตลาดนิดนึงนะคะ ก็จะมีของขายของซื้อของขายเต็ม จุดหมายแรกนะคะ เราไปที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะคะอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ไปที่ภูหัวฮ่อมนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์แล้วก็ชมทะเลหมอกนะคะ อยู่ที่ ตำบลแสงพานะคะ ตรงนี้มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับ การกู้บ้านกู้เมืองของประเทศไทยนะคะ ด้านหลังนั่นจะเป็นวิวที่สวยมากนะคะ เรากับเพื่อนๆก็ไปเที่ยวกันนะคะ ไปนัดรวมกลุ่มกัน ไม่ได้เจอกันเป็น 30-40 ปีนะคะ ตอนนี้ก็มีพื้นที่ แล้วก็มี มัคคุเทศก์ดีๆนะคะ อยู่ในพื้นที่ด้วย เราก็เลยได้เที่ยว จุดที่สวยสุดของ อำเภอนาแห้วเลยนะคะ
อันนี้คือจุดชมวิวเนาะ
เป็นจุดชมวิวของ
วิวพอยต์
ภูหัวฮ่อมนะคะ
ภูหัวฮ่อม
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆติดตามไปก็จะมีจุดที่น่าสนใจของตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วอีกหลายจุดนะคะ ติดตามกันไปค่ะ
เพื่อนลองชมบรรยากาศ อันนี้อ
อันนี้ลานกลางเต็นท์นะคะ นี่ลานกลางเต็นท์
ยู่บนภูเขาเลยใช่ไหม
ใช่ เราต้องขึ้นไปสูงเลย อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายเขาจะมีที่พักแล้วก็มีลานกลางเต็นท์ให้ด้วย เจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีนะคะ ดูแลดี มีความปลอดภัยสูง อันนี้ฟ้าครึ้มนี่ประมาณ จะค่ำแล้วค่ะนี่ ประมาณ 17 นาฬิกาแล้วมั้งช่วงนี้ กำลังสวยหมอกกำลังมาพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินทางมาไกลพอสมควร แต่ก็คุ้มนะคะ พอเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตก แล้วก็จะมี ภู ไกลๆที่เราเหลียวเห็นแล้วเราก็ชื่นใจนะคะ ได้สูดโอโซน สวยๆเจอเพื่อน ที่คิดถึงกันมานานนะคะ เป็นจุดที่น่าเที่ยวมากเลย เป็นบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายภาพนะคะ ของ รุ่นของเรา อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูบรรยากาศอันนี้เป็นจุดชมวิวที่ยื่นออกไปพอสมควร แล้วก็จะมีแผนที่นะคะ แผนที่ของ อุทยานให้เราดูว่าจุดไหนเราอยู่ยังไง เราจะเห็นอะไรมั่งนะคะ ถ้าเรามี มัคคุเทศก์มีผู้นำทางเราก็จะรู้ว่าตรงนี้มีความสำคัญยังไงนะคะ ตอนนี้เรากำลังดูจุดยุทธศาสตร์เก่านะคะ ที่ วีรกรรมตำบลแสงภาตรงนี้นะคะ มันจะเป็น รอยต่อระหว่างประเทศไทยประเทศลาวด้วยนะคะ ตรงนี้ ที่เราเห็นไกลๆนะคะ แล้วก็มีเพื่อนที่ อยู่ตรงนั้นช่วยอธิบายความเป็นไปเป็นมานะคะ ของ อุทยานแห่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะมา ชมเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่ ใกล้ๆกันอีกหลายคลิปให้ท่านดูก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กำลังใจกันในช่องนะคะต่อไปค่ะ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน คลิปหน้า สวัสดีครับ